คำถามนี้จะเป็นคำถามที่คลาสสิกครับแล้วก็ถามบ่อยมาก ถามบ่อยไม่พอบางทีก็จะตอบบ่อยด้วยนะครับผมคำถามนี้ก็คือคำถามที่ว่า เราลืมกินยาไป เพิ่งนึกออกประมาณสัก15นาทีหรือประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงที่แล้ว เราควรทำอย่างไรดี คำตอบนี้ง่ายมากนะครับ อย่างแรกถ้าคุณลืมปุ๊บต้องเช็คก่อน ยาอยู่กับตัวคุณหรือเปล่า ถ้ายาอยู่กับตัวคุณเนี่ย รีบหยิบเข้ามากินเมื่อนึกออกทันที นะครับผม2แต่ว่าถ้าเลยไปแล้วสัก2ชั่วโมง3ชั่วโมงยังควรกินอยู่หรือไม่คำตอบคือ ให้ข้ามไปกินวันถัดไปเลย และ3คือเมื่อข้ามไปกินวันถัดไป ให้กินตรงเวลาและอย่ากินเบิ้ล คุณอย่านึกอนุมานเองว่าเฮ้ยเมื่อวานลืมกินยาวันนี้ต้องเพิ่มโดสอย่านะ โอกาสที่จะมีเชื้อจะดื้อยาเนี่ยมีค่อนข้างสูงกว่านะครับ แม้กระทั่งคนที่ลืมกินเนี่ย ถ้ากินเบิ้ลเข้าไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ยาประสิทธิภาพการทำงานแย่ลงได้นะครับผมฉะนั้นสำคัญคือ 1. ยาอยู่กับตัวไหมถ้าอยู่กับตัวแล้วคิดว่าลืมกิน หรือว่าเรา list ไว้แล้วว่าวันนี้ลืมกินแน่ๆกินเข้าไปเมื่อนึกออกนะครับผมอย่าลืมเช็คก่อนนะว่า ก่อนหน้านี้ได้กินไปเลยหรือเปล่านับเป็นยาก็ได้เนาะ2ก็คือ ถ้าลืมกินประมาณสัก2ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยให้ไปกินวันถัดไปเนาะแล้วเมื่อกินวันถัดไปแล้วอย่ากินเบิ้ลโดสเด็ดขาด วันต่อไปต่อให้คุณลืมคุณก็ต้องกินแค่วันละเม็ดหรือ2เม็ดตามที่แพทย์แนะนำนะครับผม สำคัญสุดท้ายท้ายที่สุดเนี่ยนอกจากการที่คุณจะต้องกินยาแล้วนะครับผมแล้วถ้าคุณลืมกินยาวันต่อมาคุณต้องกลับมากินเวลาเดิมนะครับผมห้ามลืมเด็ดขาดสำคัญคืออย่าลืมนะครับไม่งั้นถ้าลืมแล้วจะมีปัญหานะครับผมอันนี้คำถามคลาสสิกถามแล้วถามอีกได้แล้วก็จะตอบแบบนี้อีกนะครับผมฝากกดติดตามผมไปด้วยนะครับ